สวัสดีค่ะวันนี้มาดูหลายๆท่าของการบิดตัวเพื่อสร้างความยืดหยุ่นให้กับร่างกายในส่วนบนในส่วนกลางนะคะจริงๆแล้วนำจะบอกทุกครั้งเลยค่ะว่าแกนหลักของร่างกายของเราเนี่ย center นะคะในส่วนหลักๆเลยเนี่ยจะอยู่ในส่วนสะโพกนะคะดังนั้นเวลาที่เราฝึกท่าโยคะต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการก้มเอียงแอนบิดแล้วก็ใช้ข้อต่อสะโพกเนี่ยแหละค่ะเป็นตัวบิดเป็นตัวก้มเป็นตัวเอียงเป็นตัวอะไรต่างๆเนี่ยนะคะซึ่ง จะบอกว่าเป็นการดีมากๆเลยนะคะถ้าเราเคลื่อนไหวในส่วนนี้ทุกๆวันเพราะว่าเขาคือ center เขาคือศูนย์กลางความเป็นชื่อของเขาคือเขาคือศูนย์กลางนะคะและนำมองว่าพลังงานในส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยก็เริ่มมาจากแถวๆนี้ค่ะเริ่มมาจากศูนย์กลางตรงนี้ค่อยๆส่งพลังขึ้นมาเหมือนกับจักระในโยคะก็จะเริ่มจากจักระล่างสุดก่อนถูกไหมคะเราต้องพัฒนาให้จักระล่างสุดเนี่ย flow ก่อนจักระในส่วนต่างๆถึงจะ flow ตามมานะคะตามที่นำเคยทำคลิปโยคะที่เกี่ยวกับท่าจักระเอาไว้บ้างแล้วเนาะวันนี้เราลองมาดูกันค่ะในการบิดตัวนะคะ ในท่าบิดตัวของในส่วนของโยคะเนี่ยเราจะมีบิดอย่างไรได้บ้างนะคะเราเริ่มกันที่แขนนี้ค่ะจริงๆนำไม่อยากบอกว่าขวาซ้ายสมมุติเราทำพร้อมกันเนี่ยเราทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เพราะที่ไม่อยากบอกว่าขวาซ้ายเพราะ กลับมาที่ง่ายๆเลยค่ะยังไงก็ต้องทำสองข้างสองแขนสองขาพร้อมกันอยู่ดีเนาะเราเริ่มไปที่ฝั่งเดียวกันเลยนะคะ ยืดแขนขึ้นตึงๆตรงๆเช็คร่างกายว่าฉันสามารถยืดลำตัวได้ตรงไหมนะคะตรงนี้นำเน้นย้ำกับทุกคนเลยค่ะเพราะเวลาที่เรายืดตัวในรูปแบบนี้นำต้องการให้ทุกคนเนี่ยยืดแล้วร่างกายเนี่ยเป็นเส้นตรงจริงๆเวลาเรายืดนะคะให้เราเช็คร่างกายกับกระจกกับเงากับแสงสะท้อนอะไรก็ได้นะคะหรือจากจอมือถือของเราที่เราตั้งกล้องหันเข้าหาตัวเองเพราะนำต้องการให้เราเห็นร่างกายของเราเองในลักษณะที่เป็น body ที่ถูกต้องเป็นเราจะได้รู้ว่าเราทำอะไรไปเพื่ออะไรนะคะอันนี้คือด้านข้าง ถ้านำนั่งแบบนี้แล้วนำยืดแขนเห็นไหมคะตัวแขนของนำตัวหลังของนำทุกอย่างเนี่ยจะคือเส้นตรงหนึ่งเส้นนะคะพยายามยืดแบบนี้ให้ได้เช็คร่างกายก่อนถ้าเรายังยืดไม่ตรงทำแบบนี้ค่ะพยายามฝึกแบบนี้ในทุกๆวันนะคะแล้วร่างกายเราเมื่อได้รับการฝึกอะไรก็ตามที่ได้รับการฝึกเขาจะค่อยๆดีขึ้นในทุกๆวันเราเริ่มที่แขนนี้นะคะหายใจเข้าลึกๆแขนนี้สมมุติว่าเป็นทางด้านซ้ายเนาะ ซ้ายยืดขึ้นไป แขนด้านซ้ายเนี่ยปาดไปทางด้านขวานะคะเพราะเราต้องการเอาหูฝั่งเดียวกันกับแขนเนี่ยแนบกับพื้นเราเช็คร่างกายเราค่ะว่าเราไปได้แค่ไหนอย่างทำให้ดูนะคะหายใจเข้าลึกๆพร้อมนะคะมันจะยืดตัว แขนนี้วิธีจำง่ายๆแขนเนี่ยปักไปฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามแล้วพับตัวลง เพื่อเอาหูฝั่งเดียวกันกับแขนแตะพื้นแล้วตัวมือด้านบนนะคะยืดขึ้น แล้วหายใจเข้ายกตัวขึ้นมา การหายใจเข้าออกเนี่ยอยู่ที่การ ยกตัว ยกตัวคือลมหายใจเข้าตอนที่เรากดตัวลงคือลมหายใจออกลองคิดร่างกายเราดูแบบนี้นะคะว่าเรา สามารถหายใจเนี่ย เป็นโฟลว์เดียวกันกับตัวท่าโยคะได้ไหมนะคะลองดูค่ะฝึกไม่ได้ในครั้งแรกๆก็ค่อยๆฝึกไปเวลาที่เราฝึกในทุกๆวันทุกๆวันไปแล้วเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราค่อยๆทำได้เองค่ะ หายใจเข้าลึกๆข้างนี้บ้างนะคะเหมือนเดิมวิธีจำง่ายๆถ้านำไม่ต้องพูดว่าขวาซ้าย สิ่งที่จะไปคือ ไป แขนเนี่ยฝั่งเนี้ยไปยังทิศทางฝั่งตรงข้ามกับที่แขนอยู่นะคะ ก็ไปเลยค่ะเพราะเจ้าของร่าง ต้องการเอนตัวเพื่อเอาหูแตะพื้นแล้วยืดตัวยืดแขนอีกที่เหลือขึ้น 3 2 1หายใจเข้าตรงนี้คือหายใจเข้าค่อยๆยกตัวขึ้นมาสังเกตนะคะ เวลาที่ยกตัวขึ้นมาเราสามารถใช้มือช่วย หรือ ไม่ใช้มือช่วย สมมุติตอนนำยกตัวขึ้นมาในรูปแบบนี้นะคะ นำไหมคะไม่ใช้มือช่วยการไม่ใช้มือช่วย หรือใช้มือช่วยไม่มีถูกผิดเราสามารถทำได้ทุกรูปแบบอยู่ที่ว่าวันนั้นเราต้องการทำอะไรไม่ใช้มือช่วยคือใช้แกนกลางของร่างกายในการยกลำตัวขึ้นมา สิ่งที่ได้ จากการที่เรา ไม่ใช้มือช่วยใช้แกนกลางก็คือแกนกลางของร่างกายของเราก็จะแข็งแรงมากๆเลยถูกไหมคะเพราะฉันต้องยกอะไรขึ้นมาไม่รู้หนักๆแต่ถ้าเราขึ้นในรูปแบบที่เราใช้มือช่วยนะคะก็ใช้มือเนี่ย ช่วยประคองตัวเองอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่ก็จะเป็นการขึ้นแบบมั่นคงนะคะแต่เราก็รู้ว่าฉันก็ไม่ได้ใช้แกนกลางอะไรของร่างกายฉันนะอย่างเงี้ยค่ะทุกท่าของโยคะนะคะ ไม่มีถูกมีผิดเพียงแต่ว่าเวลาที่เราทำแล้วเนี่ยนำให้ทุกคนรู้สึกตัวตลอดเวลาว่าฉันกำลังขึ้นแบบฉันใช้มือ ประกบช่วยอยู่หรือเปล่า หรือฉันกำลังยกตัวขึ้นแบบฉันปล่อยมือว่างๆ แล้วฉันใช้แกนกลางฉันล็อกตัวขึ้นมา เราก็จะมีแต่ได้กับได้ อันแรกเราก็คือเราจะได้สติ ไม่ใช้มือช่วยคือเราก็ได้สติว่าฉันกำลังใช้มือนี้ มือขวาไปก่อนนะ มือซ้ายไปก่อนนะ ขวาซ้ายขวาซ้าย แล้วฉันใช้มือไหนดันตัวขึ้นถูกไหมคะ ส่วนถ้าเราไม่ใช้มือช่วยก็ได้ค่ะ ก็ได้ความแข็งแรงของร่างกาย ไม่มีถูกผิดค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะทำอะไรก็ได้นะคะ ในกลุ่มท่าโยคะ เพียงแต่ว่าทำแล้วเนี่ยไม่ให้เราได้รับการบาดเจ็บนะบอกทุกคนเสมอนะคะ เวลาที่เราฝึกโยคะแล้วเนี่ยทำให้ถึงที่สุด เช่น อาจจะตึงสุดหน่วงสุดปี๊ดสุด แต่ว่าให้เราจะรู้ตัวเองค่ะว่ามันไม่ไปถึงการบาดเจ็บหรอก แต่ฉันแค่ฉันหูทนไม่ได้ ฉันปวดสุดๆ ฉันตึงสุดๆ เอาแค่นี้พอค่ะ เอาแค่สุดๆ แล้วรู้สึกตัวพอนะคะ ลองดูค่ะ ท่าโยคะนะคะ การฝึกโยคะไม่ใช่ยาก ถ้าเราฝึกด้วยความสนุก ความสบายในทุกๆวันแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกว่าการฝึกโยคะเนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆค่ะ และสามารถฝึกได้บ่อยๆ เท่าที่เราต้องการด้วยซ้ำนะคะ แล้วพบกันในคลิปดีๆ เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆของเราในทุกๆวันนะคะ บ๊ายบายค่ะ